เออ โอเค ต่อไปเราจะขยายพันธุ์ เอ็น พี ซี แต่ก่อนหน้านั้นเราต้องทำให้ ที่นี่ปลอดภัยก่อน
ส่วนลด เอ็น พี ซี ไม่เห็นเดี๋ยวก็จะส่วนลดเลย อาชีพยังไม่เห็นมี เอ็น พี ซี มีอาชีพเลย
อยากได้อะไรอ่ะ
อ่าเดี๋ยวค่อยก็ได้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยอ่า สำหรับวันนี้ก็ ก็เดี๋ยวสำรวจเราจะปักทอสให้เลยไหม
ได้นะ สุดยอด
อ๋อเหนื่อยมากเต็ม ของเราหายปะใช่ไหม
น่าจะหายบ้าง
อืม
โอเค
ตอนแรกจะบอกว่าครับเชสแต่ไปไปมามันเยอะมากเลยนี่หว่า เฮ้ยดึกแล้วปักทอส
อ๋อ นี่ไง โอเค เราต้องปักทอช นอนกันดีกว่า มีเตียงนอนให้โดอยู่
อ่าใช่ความคิดดี
สองสามอัน
มันเยอะมากเลยมันใหญ่มันใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็น
<laughs>
<laughs>
เย้
แล้วแล้วไอ้ไอ้ส่วนไอ้ส่วนลดเนี่ยจะหายตอนไหน
สักพักหนึ่งอ่ะ
แต่ว่า เอ็น พี ซี ยังไม่มีอาชีพเนี่ยเนาะ
จริงๆเราเพิ่มได้นะ แต่ว่า มันยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่
เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเออเดี๋ยวเราค่อยลาก raid มาดีกว่า
ใช่
อันนี้คือ raid จำเป็นเรายังไม่พร้อม เราจะเริ่มเดี๋ยวจะไปเริ่มจากจุดที่มาแล้วกัน
ฮะ
เอ้ยมี iron เนี่ยเรา craft ตะเกียงมันไหมล่ะหรือว่าเราจะใช้ torch
ได้หมด
เอ้ยใช้ torch ใช้ torch ก่อนดีกว่าเพราะว่าเหล็กเดี๋ยวค่อยเอามาจากบ้าน
จัดไป ตอนนี้เดี๋ยวหาปักทอชก่อน ถ่านเราหมดแล้ว โอ้ ได้บล็อกเครมางั้นเหรอ อ๋อ มันจะโยนของให้นี่หว่า ขอบคุณครับ อยากได้อะไร เราสามารถ ทำให้มันโยนของให้เราได้นะ
ยังไง
เช่น ถ้าเป็นพวก เอ่อ เครื่องมือ Weapon Smith มันก็จะโยนขวานให้เราฟรีๆเลย
อ๋อ
มันก็จะโยนซ้ำๆอยู่งั้น
เป็นการขอบคุณเนาะที่ช่วยแต่หารู้ไหมว่าคนที่พาโจรพวกนั้นมาคือพวกเราเอง
ใช่แล้ว
ปักทอดปักทอด
ปึ๊บ วึ้ง ไม่วึ้งว่ะ
เออต้องลง mod สแกนไอ้นี่ด้วยไอ้ แสงปะใช่ไหม แบบดูว่าตรงไหนมันเป็นพื้นที่มุมอับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ Fire protection
แล้วเราก็จะสร้างบ้านที่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้สักเท่าไหร่
อ่าได้หมดเลย จริงๆเรายึดบ้านมันสักหลังก็ได้
<laughs> สร้างแยกไหม
ได้ ไอ้ไม่ใช่นี้
ทอดหมดทอดหมด
จับเลย ก่อนอื่นเรา ปักทอดแล้วใช่ไหม
เออทอดหมด
หมดแล้ว งั้นเดี๋ยวไปขุดถ่านแป๊บนึง
ได้เลย
อืม
Totem of Undying
เอาไว้กันการตาย แต่เราใช้ไม่คุ้มหรอก
ใช่ ใช่เลย
กันได้ทีหนึ่งก็ เดี๋ยวก็ตายอีกแป๊บเดียวแหละ เว้นแต่เอาไว้แบบ
เหมือนที่ที่เห็นนะมันแบบมันทำมันเล่น raid แบบว่าแล้วก็ฟาร์ม Totem of Undying อะเยอะมาก
อ๋อ อย่างนั้นเราต้องหาไอ้นั่นด้วยจะดีมากนะ
เออ
ไอ้ ไอ้นั่นอะ อะไรวะ
สปาว
เออ คอนโดมันอะ tower อ่า
แต่ว่า น่าจะอีกนาน
<laughs> แค่หมู่บ้านยังหากว่าจะเจอ
นะ
เออ อันนั้นนี่
สัญชาตญาณ
คือหาอย่างนานอะแล้วไม่ใช่แบบกลับบ้านเจอนะ
<laughs>
น่าจะเท่น่าดู
แล้วแล้วถ้าแบบเราออกเกมมันก็จะหายใช่ไหม
อะไรหายอ่ะ
ไอไอ ไอเนี่ย
น่าจะไม่หายนะ
ไอ ไอ
แต่ว่า
ไอไอไอบนขวาไอบัฟนั่นอะ
อ่าน่าจะไม่หายนะ แต่ว่ามันอยู่ๆมันก็หายไปเองเลย ไม่รู้ทำไม มันอยากหายมันก็หายไป นึกว่าจะอยู่แบบตลอด แต่ก็อยู่นานเหมือนกันนะ เอาละ เดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่ไปจนกว่าเราจะ <coughs> เจอเพชรเลย
ได้เลย
เราจะได้สร้างประตูนรกต่อทางไปมาได้ หลังจากนั้นก็ หาทรัพยากรเพิ่ม
ปีดเนี่ยใช้ใช้อะไรเก็บไวสุด
ฮะ
ไอ้กองกองฟางอะ
ใช้ไอ้ที่พรวนดินอะเฮ้ย มันให้สมุด
อ๋อใช้
เห็นไหมนี่ไง มันให้สมุด มันให้สมุดด้วยเลย
สุดยอดถ้างั้นเราก็ blacksmith ตอนนั้นเจอเหมือนเจอเครื่องมือช่างอยู่นะ
เฮ้ย มันให้สมุดอีกแล้ว ฮ่าฮ่าขอบคุณนะ ถ้ามีสักสิบตัวนี้น่าจะ
นี่
น่าจะไม่ได้
อันนี้คือใครอะเพจ เทรดเทรดเด็ดไม่ใช่อันนี้อะไรมาซันวอล อ๋อเครื่องตัดหิน
เอามาอีก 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 ปล้น <laughs>
เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มาก
ใช่ ปักทอดไม้ เอ่อ
ทอดหมด
ขยายพันธุ์มัน
มีทอดให้ไหมทอดหมด
เรา ต้องใช้ มีมีมาเอามา อยู่ไหน
เออเอาวางไว้ตรงกล่องก็ได้เดี๋ยวเข้าไปเอา
โอเค ตอนนี้เดี๋ยวทำที่ตัดขนแกะแป๊บหนึ่งนะ ต้องใช้ ขนแกะเยอะกว่าปกติ
หมู่บ้านที่ใหญ่มาก
แม่ มันยาวไปถึงนู่นเลยอ่ะ อืม โอ้โห เส้นทางนี้มันอะไรกัน
เราลงทางเราก็ตายอยู่แต่ในถ้ำใช่ไหมไม่ได้ตายที่อื่น
<coughs> ใช่ โอ้ มีวัวพร้อมเลยอ่ะ พร้อมแบบ มีข้าวให้พร้อม มีวัวให้พร้อม ที่อาบน้ำน้องแมว เป็นเหมือนที่ให้น้ำมากกว่าที่อาบน้ำนี่
ไม่ใช่ที่แบบว่าให้สัตว์ดื่มน้ำหรอ
เออว่ะ ใช่ เฮ้ย แล้วมัน ประตูโอเค เหมือนบ้านที่เรามาเลยนะ <coughs> กำลังเลือกบ้านที่จะขยายพันธุ์ เอ็น พี ซี อยู่นะ
แก
บ้านมันต้องมีความใหญ่
เอ้ยมีชั้นสองด้วยว้าว
เอ่อ ถ้างั้นเอาหลัง หลังนี้แล้วกัน นี่มันบ้านวัว ไม่ใช่บ้านคน ไม่เคยเจอเจเนเรตแบบนี้เลย
เออเหมือนกัน รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ไอ้นี่มากอะใหญ่ใหญ่มาก
งั้นเอาเป็นหลัง หลังนี้แล้วกัน เอาไว้ ขยายพันธุ์ เอ็น พี ซี
มันเอาไว้ทำอะไรไอ้ไอ้เนี่ย
หึ เป็นอาชีพหนึ่งของ เอ็น พี ซี น่ะ
เอาไว้แค่เป็นอาชีพใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้ อนาคตอาจจะได้มั้ง
ถ้า ถ้าเป็นซอมบี้ใช่ไหม
อืม
แล้วเอากลับคืนมาเป็นวิลเลจเจอร์ได้อะ จะจะแบบเหลือแค่หนึ่ง
<laughs> โหดจัด
อ่ามีทอสละเดี๋ยวปักทอสดีกว่า เพราะมันก็ใช้วิธีนั้นอะปั๊ม โหดมาก
แกะ การแกะเพิ่ม ขน แกะ หมดแล้ว แกะน้อยจัง จะต้องตัดไม้แถวนี้บ้างแล้วแหละ เริ่มรกแล้ว
หรือว่ามันเกี่ยวแล้วว่าถ้าแบบเราเล่นสองคนมันก็จะเจอใหญ่ขึ้นเกี่ยวไหม
เดิน ไม่รู้เหมือนกันอ่ะน่าจะใช่แหละมั้ง โอเค ตัดได้ต้นหนึ่ง แล้วก็วาง โอเค เห็ดนี่ก็ทุบออกกันแล้วกัน
คอนหมดอีกแล้ว
แล้วก็ต้องใช้ เอ่อ ไม้ ก็ไม้ที่เพิ่งตัดไปก็มีนี่หว่า บ้านหลังใหญ่มาก แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ
เดี๋ยวกลับไปเอา jungle มาปลูกหน่อยดีกว่า
เนาะ ปึ๊บ ปักท็อตหน่อย
jungle ถ้าเราปลูกเองมันจะโตเท่าที่มัน generate ป่ะ
โตโต
โอเค
แล้วก็
ขุดเพลินถึงเราดีนะ
อา อาชีพ เอาเอาอาชีพอะไรดี
อยากได้ blacksmith จะได้เอามาแลกขวาน
Blacksmith อ่ะ หาก่อนนะ มัน ใช้บล็อกอะไรวะ Minecraft Villager
ที่ที่มันเป็นไอ้นั่นอะที่สองอันอะ
ฮะ
ที่มันเอาไว้ซ่อมอาวุธปะใช่ไหม ใช่เปล่าที่มันให้ใส่สองอันอะ
ไอ้นั่นน่ะเหรอ
ที่มัน ที่มัน
อืม ปึ๊บ ขุดหินเพิ่มนิดหน่อย สามสิบ แล้วก็
บ้านที่ใหญ่มาก
ถ้าตกแต่งน่าจะสวยนะ ใช่ไหม
อืมด้วยความที่มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ด้วยมั้งแต่ แต่ยังดีที่ว่ามัน generate แบบแบบ ไม่ได้น่าเกลียดมาก
เนาะ
มันยังมีปัญหากับการ generate หมู่บ้านตรงภูเขาอยู่อะ biome taiga อะไรพวกนั้นอะ
แกะไปไหนหมด
Dark Oak กับ jungle เนี่ย ต้นไหนมันได้มาเยอะกว่ากัน jungle ใช่ไหม
ใช่ jungle ได้เยอะสุดแล้ว
เออ เดี๋ยวหา
แต่
jungle มาปลูก
jungle มันสูงสูง
เออขวานแตก เหล็กเหล็กอยู่ไหนหมดนะ อ๋อนี่ไงยังมีขวานอยู่
เอ้าผิดอัน โอเค แล้วก็ วิธีทำให้ เอ็น พี ซี มา โอ้จะเช้าแล้วนี่หว่า โชคดีที่ไม่มีซอมบี้มาบุกนี่
ระบบคงสงสารเราอะแบบโอ้ตายเยอะเหลือเกิน อ่ะไม่เอาซอมบี้มาให้ก็ได้สงสาร
เดี๋ยวจะแบบ ตอนนี้นี่คือตายไป
เดี๋ยวดาวร้อง
อย่างเยอะ Dead
ไม่มีบุญวาสนาได้เล่น hardcore หรอก
อึ๊บอึ๊บ ตัดไม้เพิ่ม เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในบ้านคนปักทอดนะ
อืมปักก็ดีนะเผื่อมีอะไรเกิด
แซลมอน
อืม อ่า โอ้มีคนเข้ามาแล้วสวัสดี เอาถ่านไปแลกเป็น Emerald ได้หรือเนี่ย โอเค โอ้หนังสืออีกแล้วสุดยอดไปเลย อ่าแล้วก็ต้องใช้ค้นแกะ ค้นแกะค้นแกะค้นแกะ
คุณแกะในอันบนขวา
ค้น แกะ
อาหารเราจะกินอะไรกันล่ะ
เรามีวัวเราผสมพันธุ์วัวไปก่อนแล้วกัน
อืมโอเคเอ้ยแต่จริงๆเราก็มีเนื้ออยู่ดีใช่ไหมตั้งเยอะตั้งแยะ
ใช่แล้ว
หรือว่าหายหมดแล้ว
ยังมีอยู่
อ๋อมีอยู่ตั้งสามสิบเนื้อเนื้อโอ้ยแต่ว่าเรามี หมูด้วยนี่ หมูเราหายปะ เนื้อหมู เฮ้ยนี่เรามี tomato เราปลูก tomato กันเถอะ
ตื้อตื้อตื้อเรามาปลูกมันฝรั่งกินกันเถอะ แหน
บล็อกดินอยู่ไหนหมดนะ อ่านี่
โอเค
เคยตอนตอนทำฟาร์มอ่ะ จะทำฟาร์มลอยน้ำนะเพราะว่าขี้เกียจไปเบียดเบียนทรัพยากรที่อื่นก็เลยจะหาขุดดินแล้วก็ ลอยเป็นชั้นๆไป
จัดไป
นี่อ่ะทำโฮให้ละ
แล้วก็ดิน
ดินต้องขุดอ่ะน่าจะไม่มี
อืม
shovel มีอยู่นะ
มีเหรอ
นี่ shovel
มันให้หนังสือเก่งจัง อืม เฮ้ยไหนๆก็ต้องใช้ดินแล้วไปถางตรงนู้นดีกว่า
เฮ้ยโอเค เดี๋ยวเก็บ wheat หมดหมู่บ้านเลยนะ
ได้ ใช้โฮสับ ไปได้
โอเค
เราจะทำเป็นฟาร์มยังไงนะ
เราจะเอาดินแล้วเราก็แบบว่า จะสร้างมันลอยน้ำนะ
โอเค
แบบว่าไปตรงน้ำอ่ะแล้วก็เวลาใช้อะไรก็แบบ คือที่คิดไว้ก็คือ คิดถึงตึกสี่เหลี่ยมใช่ไหมแล้วเราก็ทำอย่างนั้นอ่ะ สูงขึ้นไป
โอเคโอ้ iron golem เกิดอีกแล้ว ฆ่าไหม
ฮะ
ฆ่ามันไหม
อ่าได้เดี๋ยวสร้างให้ ฮะ iron golem เหรอ ได้อยู่มั้งเพราะว่าก็ไม่น่ากลัวแล้วเนี่ยไม่มีซอมบงซอมบี้อะไรละ
เผื่อได้เหล็กมาใช้งาน แต่ขวานขวานจะพังแล้ว
เป็นความคิดที่ดี เออต้องหาเหล็กก่อน
อ้าวขวานแตก ขวานแตก ถึกอย่างวะ เย้
ได้มาสามอันให้ได้ดอกกุหลาบด้วย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่ะเหล็กเหล็กสี่อันเราจะเอาไปทำอะไรกันดีมีค่ามากเลยนะ
เออเออ เรามีทองใช่ไหม
มีมีมี
เรายังไม่เจอ redstone กันสินะ
อ่ะ
เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้
เดี๋ยวมานะแป๊บนึงรับเพื่อนหน่อย
ได้ ที่ตรงนี้ อ๋อมันทางนี้ได้ดีกว่า สองสามสี่ ทู ดูดู ทูดูดูดู เหล็ก ไปแล้ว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  ไม่อยู่เลี้ยว อืมอืมอืม แล้วก็ไม้ <coughs> ต้องการไม้มาทำ ตรงนี้สักหน่อย ประมาณนี้แล้วกัน เจ็ดอัน แล้วก็ ตรงนี้ สิบแปด
เอ้ย ตรงนี้เลยเหรอ
อันนี้เป็นที่ให้ เอ็น พี ซี เฉย
อ๋อ มีดินไหมมีดินเหลือไหม
ๆมี ฝนตก นอนไหม
อ่าได้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ